สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Pokemon Conquest และเราเตรียมพร้อมที่จะบุกแคว้น แคว้นอะไรเนี่ย แคว้นเวโรล่าครับผม แคว้นนี้ใช้โปเกมอนเหล็ก นะ แต่ว่าเรา เพื่อนๆก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าเหล็กมันจะแพ้อะไร แพ้ดิน แพ้ไฟ แพ้ต่อสู้ใช่ไหมครับ ไม่เราใช้ไฟฟ้าไปสู้ครับผม เพราะเหล็กเป็นสื่อนำไฟฟ้าบ้าไปแล้ว <laughs> ล้อเล่นนะครับ แหมเล่นอย่าไปเอาเปรียบมันมาก เดี๋ยวไม่สนุกเนาะ ตอนนี้ก็จะเหลือทางโนบุโนบุนากะเนี่ยจะเหลืออยู่สาม สามแคว้น ก่อนไปถึงแคว้นของเขาซึ่งเป็นธาตุมังกรเนาะ ผมเดาว่าไม่ต้องเป็นธาตุมังกรแหละ สุดท้ายแหละ ซึ่งอยู่บริเวณนี้ ถ้าเราชนะสามแคว้นได้เราก็จะไปเจอกับโนบุนากะแล้ว ไปเลยดีกว่า Battle เวลูล่า งั้นหรือ อ่า ถ้าโจมตีส่วนใหญ่จะโจมตีไม่เข้า ประเภทไฟฟ้าเลย โปเกมอนพิษ ทำอะไรไม่ได้เลย โปเกมอนไฟต่อสู้และดิน ก็จะดี กว่าในการเลือกใช้ ครับ ไปในหกคนเนี่ยบุกไปเลย เพอเริ่มเริ่มได้เลยจ้า ไป กองทัพของเราบุกไปแล้ว แคว้นเวโรล่า โอ้โห ติดไฟนีออนด้วยดูดิ <laughs> แคว้นนี้มันยังไง ไอโปเกมอนตัวนี้ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวนึกก่อน อ่า บอสโกโดระ เออ บอสโกโดล่าครับผม อิเอยสึ โอ้ อิเอยสึนี่ก็เคยได้ยินชื่อในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเหมือนกัน โชกุน อิเอยสึ <laughs> เอาละ น้องส้ม ฉัน รอคอยอย่างอดทนถึงการมาของเธอ อ่า ขอฉันแนะนำ เหล่านักรบผู้รับใช้ฉันสักหน่อยนะ ฉันคือทาดาคัตสึ อ่า ฉันคืออินะ ท่านโบนุกะ โนบุนากะ และฉัน เป็นสหายร่วมรบกันมานาน เรื่องจะให้ทรยศเขานั้น ไม่ต้องคิดเลย และ ฉันก็ภูมิใจ ที่ได้ต่อสู้ร่วมกัน ด้วยอย่างเต็มความสามารถ โอเคครับผม ไม่พูดอะไรเยอะนะครับ <laughs> ท่านอีท่านอีเอสึ มาเลยครับผม ว้าว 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 สนามรบนี้เป็นแบบเหล็กเลยดูดิ แล้วมันเหมือนจะมีกลไกอะไรบางอย่างด้วยครับคุณผู้ชม มาแล้ว กองกำลังของเราถูกแยกเป็นสองฝั่งเนี่ยส่วนของเขาอยู่ตรงกลาง เอ้า สู้กันเลยเหรอ ถ้าเราไปเหยียบจะเป็นไง ลองเหยียบดูครับผม เดี๋ยวมันต้องบอกสิว่าเป็นอะไร อ๋อ เป็นรั้ว แล้วนี่อะไรอ่ะ กล้องวงจรปิด เออ มีกล้องวงจรปิดด้วย ก็แปลกดีครับผม สำรวจพื้นที่รอบๆก่อน ผมว่าเราแยกย้ายกันก็ได้นะ อ๋อ ไอ้รั้วนี่มันจะแบบผุบขึ้นผุบลงไง ถ้ามันเด้งขึ้นมาเราก็จะเดินไม่ได้ อ๋อ อย่างนี้เอง เฮ้ย อ๋อ ไอ้ โอ้ งงเลย ไปเดินไปเดินไป เราไปเหยียบบนฟันเฟืองครับ ทำให้รั้วมันขึ้นขึ้นลงลง เอาละ กี่ turn เนี่ย โอ้ย ยี่สิบห้า turn เลยเหรอ อีนะ จัดการเลย อะไรล่ะ เอา เอาไปเหยียบฟันเฟืองอีกแล้ว โอเค ท่านอี อีเอสึ ท่านพ่อ อีเอสึ เออ มันต้องท่านสิ ฉันได้เปิดทางให้ท่านแล้ว กรุณาผ่านไปเลยค่ะ ขอบคุณมาก โอเค การปกป้องท่าน อีเอสึ คือหน้าที่ของนักรบอย่างเรา เราจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือโชกุนของเรา โอเคครับผม พูดอย่างนี้ยิ่งอยากกระโดดเข้าไปตบ อีเอสึก่อนเลย <laughs> แต่มันถึกมากเลยนะ ไอ้บอสโกโดระเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาครับผม หืมเฮ้ย กล้องวงจรปิดเลื่อนไปเลื่อนมาวะ ยังไงวะเนี่ย พลังจิตตีแม่งเลยใช่ไหม ไหนดูดิ ถ้าเราหยุดบ้าง เอาโดนขี้ไปแล้ว ตกใจ โอ้โห เดี๋ยวนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เอ้า ไม่ถึง ใช้ยากมากเลย อ่ะ ค่อยๆเดินไป นี่ไงท่าน อี เอ สึเรา อยู่ตรงนี้ ส่งปิกาจูไปช็อตมันดิ เขาบอกเขาไม่ทรยศอยู่แล้วครับ ยังไงเขาคงไม่มาเข้าร่วมกับเราหรอก ดังนั้นอัดให้น่วม <laughs> ฝั่งเขามีโปเกมอนดินอยู่หนึ่งตัวครับ เราก็ต้องให้ทางน้องส้มกับโออิชิเนี่ยไปช่วยจัดการให้ เฮ้ย อ๋อ ถ้าเหยียบบนรั้ว เอ้ย บนรั้ว <laughs> รั้ว ถ้ารั้วมันกระเด้งขึ้น โปเกมอนเราก็จะกระเด้งออกมาด้วย โอเคครับผม อ้าว ตัวเราถูกปิด โจมตีไม่ได้ด้วย ไอ้ของพวกนี้โดนกันอยู่เลย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เรามี เรามีนี่ เรามีผู้ช่วย แหม เราไม่ได้มาคนเดียว เอ้า หนึ่ง สอง สาม โอเค ระยะยิงมันอยู่ตรงนี้ ช็อตมันเลยลูก เข้าไประเบิดพลังเสียง Hyper Voice โอเค รั้วเลื่อนแล้ว โอ้โห รั้วเลื่อนมาโดนที่นี่พอดีเดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม ต้องอยู่ระนาบเดียวกันถึงจะยิงโดนครับผม เอ้า โดนพวกเราด้วย งั้นยังไม่ยิง ยืนไว้เฉยๆพอ ช็อตไม่โดน โอ้โห แต่นี่ช็อตโดนอยู่ ปิกาจูลุย ปิกาจู เฮ้ย ท่าน อี เอ สึมาช้ามากเลย เดี๋ยวเร็วหน่อย นี่ ช็อตโดนไหม โดนสิครับ ไปเข้าไป เรียบร้อย บอกแล้วไฟฟ้ามัน เป็นสื่อนำกับเหล็ก ฉันเสียใจจริงๆ กับการเสียสละของเธอ ไม่เป็นไรครับ พวกเรายินดี เสียสละเพื่อปกป้องท่าน อีเอสึ โอ้โห ไม่ต้องใส่ใจพวกเรา แล้วจัดการกับศัตรูที่อยู่ตรงหน้าเถอะครับ ท่านโชกุน ฉันจะต้องเอาชัยชนะมาให้ได้ เพื่อประชาชนของฉัน เอาละครับ โอ้โห เอางั้นเลยนะ ขออีกทีนึงไง ไปอีกหนึ่งคนแล้วจ้า ช็อตอีกทีนึง ไปเรียบร้อย ปิกาจู ปิกาจูทางตาเดินมันเยอะดีนะ ไอ้นี่ ไอ้บอสโกโดรานี่ อ้าว หืม อะไรอีกนะ ท่านพ่อทาดาคัตสึ อ่า เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในรันเซ ฉันจะไม่ทำให้ชื่อเสียงของท่านมัวหมอง ฉันจะทุ่มเทอย่างสุดกำลัง เออ มาเลย <laughs> แต่ก่อนอื่นเองตา ตาเดินพวกเองมันน้อยมากเลย สองตา สามตาอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะมาถึงได้ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเข้าปะทะกับโชกุนแล้วครับ เพราะท่านโชกุนก็ค่อยๆเดินมาเหมือนกัน ไปเลย ท่านโชกุน โอ้โห ช็อตเบามากเลย เฮ้ย มัน มันบอดี้การ์ดจริงๆด้วย บอก แต่ไม่เป็นไร เอ้า ติดชา Thunderbolt ไปเลยดีกว่า อ๋อ เราต้องให้คนมาเหยียบสักทีหนึ่งนะ เดี๋ยว ต้องมีคนมาเหยียบเพื่อปลดรั้วด้วย ไม่งั้นก็เราจะผ่านไปไม่ได้ นี่ไปเลย เหยียบเลยลูก โอเค รั้วเปิดแล้ว เดี๋ยวปะทะกันเลยครับผม เอ้า ท่านโชกุนใช้ท่าอะไรวะ ไอออนเทล บูม ว้าว ไอออนเทลตีว่าวนะครับผม ใจเย็น ใจเย็น อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อืม ปิกาจูมีเซเลบเรต คือว่าถ้าฆ่าได้จะได้สามารถเดินได้อีกตาหนึ่งเนาะ อ่า เดี๋ยวนะ โอ้ย ปิกาจูทำไมโดนแรงจัง ห้าสิบเลยเหรอ เดี๋ยว ปิกาจูถอยกันมา ปิกาจูถอยก่อนลูก แมงมุมช็อตไปอะเข้าไป เอาท่านโชกุนติดชายคนแล้ว จากตรงนี้ยิงถึงวะ โหไม่ถึงด้วย ไม่อะไรเดินมาก่อนครับ เดี๋ยวตาหน้าค่อยยิงต่อ ตาเดินน้อยว่ะ โอ้โห อ่า เดี๋ยวรอให้น้องส้มเขาเดินผ่านไปก่อนแล้วค่อยไปดีกว่า เดี๋ยวมันติดรั้ว เอาชาทั้งคู่เลย เรียบร้อยติดชาสองคนเลย ท่านโชกุน เอาหลับอีก โชกุน ท่านโชกุนเสร็จแล้วแหละ เขาจะปกป้องท่านโชกุนจริงๆเนี่ย เราเข้าไปถึงตัวท่านโชกุนเลยวะ โอ้โห ไมตี้โบรเพิ่มพลังโจมตี เอา เพิ่มพลังโจมตีแล้วครับ ช็อตแม่งเลยครับผม แมงมุมเราเถื่อนอยู่แล้ว โอเคครับผม เอาติดชาสองคนเลยท่านโชกุน ไม่รอดแล้วท่านโชกุน อี เอ สื่อเรา ติดชากันสองคนเลยท่านโชกุน เฮ้ยโดนคีบไปไหนเนี่ยตกใจหมด ท่านโชกุนช็อตแล้วนะท่านโชกุน เรียบร้อยครับจัดการ ลูกสาวไว้เรียบร้อยแล้ว Hyper Voice ไป ล่วงเลย อะไรกันนี่ฉันแพ้หรือนี่เออแพ้ไปเถอะ นี่ยังไงเนี่ย ช็อตถึงไหม ไม่ถึงด้วยโอ้โห มันเป็นขั้นบันไดครับ ผืนต่างระดับโจมตีกันไม่ได้ โอ้โหไม่ได้ไม่ถึงด้วยโอเคครับผมไม่เป็นไร เอ้าโดนจับอีก เจอกล้องวงจรปิดเข้าไป เฮ้ยมันเล่นเราแล้วว่ะ <laughs> เอ้ย ดูดีแต่เล่นลำบากนะเนี่ย งั้นเราเปิดรั้วให้พวกเราเข้ามาดีกว่านี่ โอ้โห อึดจริงๆโปเกมอนเหล็กเล่นกันมาแปด turn ยังไม่ตายเลย อะไรจะขนาดนั้น อะไรจะขนาดนั้นท่านโชกุนช็อตอีกทีดิ ปิกาจูไปไหนแล้ว ไปเก็บเก็บตังค์ให้หน่อยท่าน เก็บตังค์ไว้น้องส้มโอ้ไม่ใช่ดิของ อันนี้ก็เก็บตังค์ เอาท่านโชกุนติดชายอีก <laughs> จริงๆจัดทีมนี้มาจัดแบบขำๆนะเนี่ย ไม่ได้ว่าแม่งจะติดชารัวๆดู อันนี้ปล่อยคลื่นไฟฟ้ารบกวนครับเป็น skill ติดตัวมัน ทำให้ลดความแม่นยำลงหนึ่งระดับโอเคช็อตอีกทีนึง ไปอ่ะ นี้ออกจากนี้เลยจะได้เดินกันได้ครับผม ถึงเปล่าไม่ถึงด้วยโอ้โหเรียกว่าตรงนี้วะ ถึงไหมไม่ถึง คือว่า ต้องยืนประชิดตัวกันนะถึงจะตีได้ จริงเหรอไหนดูซิ อ่ะแล้วเดี๋ยวจบเธอเลย ท่านโชกุนยังไง เอาไอออนเทลว้าวโอ้โห ยอมรับเลยปกติคลิปผมนี่ประมาณ สิบกว่านาทีสิบห้านาทีก็จบแล้วใช่ป่ะแต่คลิปนี้มันอึดจริงอะ มันก็ไม่อึดเท่าไหร่หรอกถ้าเราต่อสู้หรือว่าอะไรมาเนี่ยมันก็คูณสี่ใช่ไหมแต่นี้เราไฟฟ้ามา ฉันต้องขอโทษโดยจริงๆบอสโกโดระ ฉันทำให้นายผิดหวัง อ่าปราสาทเวลลาบของเราแล้ว <laughs> อี เอ็กซ์ พี ขึ้นแบบมหาศาล ไปกันหมดเลยครับทุกคนล่าถอยกันหมดเลยกองกำลังฝ่าย อี อี เอ เอ สึ เฮ้ยแพ้ซะแล้ว เธอยอดเยี่ยมมาก น้องส้ม ดูเหมือนว่ากองกำลังของฉันจะไม่สามารถหยุดยั้งการ ลุกคืบเข้ามาของเธอได้ ไปเถอะน้องส้ม อ่าฉันจะเข้าดูฉันจะเฝ้าดูการต่อสู้ของเธอกับท่าน โนบุนากะ นะ ครับผม save ครับ หลังจาก save ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่านะลองดูก่อน เรียบร้อยไม่มีอะไรคืบหน้านะครับโอเคงั้นเดี๋ยวตัดคลิปไปก่อนเนาะ ครั้งหน้าจะเหลือแคว้นโกสกับแคว้นน้ำแข็ง แคว้นผีกับแคว้นแคว้นน้ำแข็งนะเดี๋ยวเราค่อยไปบุกกัน ขอบคุณที่รับชมครับ